The Ritual ไล่มันออกจากร่าง หนังไล่ผีชวนผวากับความศรัทธาที่ถูกท้าทาย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ Bugaboo Movie Review ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์สยองขวัญที่ถูกสร้างมาจากเรื่องจริงที่น่าขนลุกครับ นั่นก็คือ The Ritual ไล่มันออกจากร่าง และที่สำคัญครับคือหนังเรื่องนี้เนี่ยได้ตำนานอย่างเอล ปาชิโนมารับบทนำของเรื่อง ต้องบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันสร้างมาจากเรื่องจริงของบันทึกการไล่ผีที่มีความชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาเลยล่ะครับที่อ้างอิงมาจากหนังสืออย่าง Begone Satan ที่ตีพิมพ์ในช่วงปี 1935 ของหญิงสาวที่ชื่อว่าเอมมา สมิธหรือที่รู้จักกันในชื่อของแอนนา เอ็กลัน แล้วทุกคนอยากรู้กันไหมครับว่าทำไมเคสของเอมมา สมิธเนี่ยถึงโด่งดัง เพราะว่าเคสของเธอนั้นครับได้มีการบันทึกพฤติกรรมแปลกประหลาดที่รุนแรงและชัดเจนมากที่สุดเลยล่ะครับตั้งแต่การกรีดร้องเป็นเสียงสัตว์ป่าครับการลอยตัวขึ้นจากเตียง และที่น่าตกใจมากกว่านั้นคือเธอนั้นสามารถพูดภาษาต่างประเทศได้อย่างคล่องครับเคสนี้เลยถูกยกให้เป็นหนึ่งในการไล่ผีที่โด่งดังที่สุดในอเมริกาเลยล่ะครับ และยังเป็นต้นฉบับให้กับภาพยนตร์ไล่ผีระดับตำนานอย่าง The Exorcist ของปี 1973 อีกด้วยครับ ซึ่งในภาพยนตร์ The Ritual เนี่ยครับต้องบอกเลยว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเอล ปาชิโนจาก The Godfather ครับที่ตัวเขานั้นมารับบทเป็นบาทหลวงทีโอฟิลุส ดีซิงเกอร์ครับบาทหลวงที่ต้องเผชิญหน้ากับอดีตอันมืดมิดของตัวเองครับที่สมทบด้วยแดนสตีเวนจากอบิเกลในบทบาทของบาทหลวงโจเซฟสไตเกอร์บาทหลวงหนุ่มที่กำลังสงสัยในศรัทธาของตัวเอง และปิดท้ายด้วยอบิเกลโคแวนครับที่เธอนั้นมารับบทเป็นเอมมาสมิธหญิงสาวที่ถูกสิงร่างที่ตัวหนังนั้นกำกับโดยเดวิสมีเดลครับที่เนื้อเรื่องในหนังเรื่องนี้ครับตัวหนังจะพาเราไปติดตามสองบาทหลวงที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันระหว่างบาทหลวงทีโอฟิลุสดีซิงเกอร์และบาทหลวงโจเซฟสไตเกอร์ที่ทั้งสองจะไม่ค่อยลงรอยกันในเรื่องความคิดครับแต่ทั้งคู่นั้นก็ต้องมารวมพลังกันเพื่อทำพิธีไล่ผีที่เข้าสิงเอมมาสมิธครับและที่สำคัญครับปีศาจตนนี้ครับมันไม่ใช่แค่ดุร้ายธรรมดา แต่มันยังฉลาดเกมโกงอีกด้วย ที่ดูจบแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราจะได้เห็นการต่อสู้ทางจิตวิทยาระหว่างมนุษย์กับปีศาจที่โคตรดุเดือดเลยล่ะครับ ที่ตัวหนังนั้นเรียกได้ว่ามีความสมจริงมากๆเลยล่ะครับ ตัวหนังนำเสนอพิธีไล่ผีได้อย่างดุเดือด เราจะได้เห็นขั้นตอนต่างๆ ของวิธีไล่ผีในศาสนาคริสต์ครับ และเราจะได้สัมผัสการมีอยู่จริงของเหล่าปีศาจครับ เพราะว่าทุกอย่างนั้นมันอ้างอิงมาจากบันทึก แต่ก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ เพราะว่าตัวหนังเรื่องนี้นั้นมันไม่มีฉากตุ้งแช่ให้เราตกใจครับ ที่ตัวหนังครับมีแค่บรรยากาศความหลอนและความหวาดระแวงครับ และปิดท้ายด้วยเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าปีศาจครับที่เล่นงานจิตใจคนดูเกือบตลอดทั้งเรื่องเลยแหละครับ และแน่นอนครับไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดครับคือการแสดงของเอล ปาชิโนเนี่ยแหละครับการปะทะคารมกันระหว่างปีศาจกับเขานั้นเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆครับเขานั้นไล่บี้ปีศาจได้อย่างจนมุม และเป็นการพลิกบทบาทจากตำนานหนังบูครับสู่บาทหลวงได้อย่างเนียนตาและทรงพลังจริงๆ ส่วนนักแสดงคนอื่นๆครับอย่างเช่นแดนสตีเวนเนี่ยและอบิเกลโคแวนก็แสดงได้อย่างสมบทบาทและส่งอารมณ์ได้แบบดีเยี่ยมทำให้คนดูอย่างเรานะครับอินไปกับเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดายเลยล่ะครับอาจจะไม่ใช่หนังที่น่ากลัวจนต้องสะดุ้งครับแต่มันเต็มไปด้วยความหลอนความระทึกและความสมจริงซะมากกว่าครับตัวหนังเรื่องนี้จะทำให้คนดูหายใจกันไม่ทั่วท้องกันตลอดทั้งเรื่องแน่นอน และใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่มาจากบันทึกของเหตุการณ์จริง กับเรื่องราวการไล่ผีที่ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา และปิดท้ายด้วยการเห็นการแสดงขั้นสุดยอดของอัล ปาชิโนก็ต้องบอกเลยว่าคุณนั้นไม่ควรพลาดครับ ส่วนตัวผมให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ที่ 7 เต็ม 10 ครับ และเว็บไซต์อย่าง IMDb นั้นตัวหนังทำคะแนนไปได้เพียง 4.6 แค่นั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สมการรอคอยกันหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง BUGABOO.TV ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ